สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกสิการผมเจ้าสำหรับผู้คุยรีวิวจานที่เกี่ยวข้องกับสื่อแม่หนังครับก็เป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมเดคเดียขยะครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกกันเมนะครับผมในช่วงสามตอนแรกนะครับผมว่ามีดีมีแย่มีจิตน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับผมใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเคนี่ก็กับการพูดคุยแม่ในซีซั่น Summer สองพันยี่สิบสี่เช่นเดิมนะครับก็นับว่าณตอนนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วอย่างเป็นทางการนะครับผมก็จะจบโปรเจกต์สามตอนแรกของ Summer สองพันยี่สิบสี่นะที่จริงจะมีอีกเรื่องอีกหนึ่งเรื่องนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องแม่งฉายสิงหาคมแม่งไม่ทันหรอก <laughs> ตามนั้นนะครับก็เรารู้กันนะว่าเรื่องสุดท้ายนี้จะเป็นไงบ้างแต่เราสรุปซีซั่นนี้นะครับก็เป็นซีซั่นที่ สำหรับผมเนี่ยผมว่าจะเฉยๆนะสำหรับผมนี่เฉยๆมากซีซั่นนี้แต่ก็นับว่าเป็นซีซั่นที่ก็ยังมีของดีอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นระดับแบบยอดเยี่ยมระดับแบบประเสริฐศรีกันนะซีซั่นนี้นะเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างที่จะเฉยๆไปอย่างมากนะครับแต่ก็เราดูแล้วกันว่าคุณภาพจะสรุปไปจะเป็นซีซั่นที่มีดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากช่องหน่อยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาคุณอยากสนับสนุนมาอะไรต่างก็จะมีทั้ง donate นะครับผม Super Chat แล้วก็ Membership นะครับแล้วก็ donate ข้างล่างได้ล่างชั้นบน YouTube นะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาพวกคุณนะครับตามนั้นโอเคเราพูดถึงตัวของซีรีส์นี้ครับเรื่องที่สิบเก้านะครับซึ่งเรื่องที่สิบเก้าเป็นซีรีส์แนว comedy โรแมนติกนะครับผมก็เป็นเรื่องราวนะที่เกี่ยวข้องกับตัวพระเอกเราหนุ่มน้อยธรรมดาได้พบกับสาวที่เพิ่งโดนวัยเด็กปฏิเสธรักนะครับผมแล้วก็ได้รู้จักสาวเอ่ยได้ผิดหวังความรักสาวชมรมกีตาร์วรรณกรรมแล้วก็เรื่องราวของเหล่านกทั้งหลายก็นะว่าเป็นซีรีส์เรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นคอ comedy โรแมนติกที่มีความนำเสนอได้น่าสนใจแล้วก็นับว่าตอนนี้มีกระแสมากๆเลยนะครับผมโอเคก็ไม่เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่า เม เม Heroine ga Oosugiru ครับผมหรือชื่อไทยอ่ารักครั้งนี้จะมีคนนกเยอะไปไหมนะครับผมก็เรื่องนี้นะครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เรียกว่ามีความน่าสนใจก็ต้องดูว่าซีรีส์นางเอกนกเนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมเรื่องนี้นะครับเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้นะครับผมทั้งหมดในไทยเรามีแค่ที่เดียวเท่านั้นนะที่จริงจะนำ Crunchyroll ก็ได้นะแต่ว่ามันจะพูดแค่ในไทยนะครับนั่นก็คือตัวของอ่า Bilibili นะครับผมซีซั่นนี้ Bilibili ก็เอาของลิขสิทธิ์เข้ามาก็เยอะพอสมควรนะแต่เราเห็นมานะครับผมโอเคเรื่องนี้ติดพรีเมียมแน่นอนสามตอนนะครับตอนที่สามตอนนี้จะติดแล้วล่ะก็ต้องดูว่าเรื่องนี้ศักยภาพมันจะเป็นซีรีส์ที่ยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะครับเรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่างแต่ไม่ได้มีที่เดียวนะแต่หลังจากนี้ไม่รู้จะมีเยอะมากน้อยแค่ไหนกันนะครับตามนั้นแหละโอเคเรื่องนี้พรีเมียมนะแล้วแต่พวกคุณแต่ว่าคนแบบรอไม่ได้ก็ตอนนี้ก็จะมีตัวของซีรีส์ดูฟรีอีกประมาณก็ได้ดูตอนที่สามอาทิตย์หน้านะครับตามนั้นโอเค ก็เรื่องนี้นะครับขนมาบิลลี่ที่มีเสียเราดูกันแล้วก็อย่าไปเถื่อนนะขอร้องนะบิลลี่ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้นะครับผมก็อย่าดูเถื่อนเลยนะนะครับผมนั่นแหละมีสื่อเข้าถึงง่ายขนาดนี้ก็จะดูเถื่อนอีกก็อย่ากลับไปสู่ยกเบอร์ก่อนยังไงนะครับตามนั้นแหละอุดหนุนคอยสื่อเยอะอย่าคอยสื่อวงการต่อไปผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับตามนั้นแหละโอเค เอาละ ก็เราพูดถึงความคาดหวังซีนี้นะก็ซีนี้นะครับเป็นไงบ้างนะครับผมซีนี้เนี่ยคือต้องบอกกันแล้วว่าในความคาดหวังผมอ่ะผมอาจจะไม่ได้หวังอะไรมากมายขนาดนั้นอ่ะแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจไอ้ตับนั้นเลยน่าจะเป็นซีรีส์น่าสนใจแล้วผมรู้ว่าผมอยากรู้ว่าศักยภาพ เอ วัน จะสามารถนำเสนอเรื่องนี้ออกมาได้ดีขนาดไหนเพราะว่าตรงว่าแนวโรแมนติกที่ เอ วัน ทำที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าดีเกือบทุกเรื่องเลยนะตอนที่เราได้เห็นมาทั้งหมดนะฉะนั้นเรื่องเนี้ยผมเชื่อว่าศักยภาพของมันน่าจะเป็นซีรีส์ที่ทำได้ดีมากแน่นอนนะแต่ว่าก็ต้องรู้กันว่าด้านของนำเสนอเรื่องหรือด้านของการเสนอสไตล์ของ เอ วัน นั้นจะสามารถนำออกมาทำออกมาให้มันออกมาดีมากน้อยแค่ไหนกันอันนี้เราก็ต้องแบบรอดูกันนะกับซีรีส์นี้เพราะว่าเอาตรงคือเราก็ไม่รู้กันว่ามันมันเป็นยังไงบ้างเนื่องจากว่าซีรีส์นี้ในโนเวลมันก็เพิ่งออกมาเองนะมันเพิ่งมีลิขสิทธิ์ในไทยเองอ่ะเราก็ไม่รู้กันว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มันมันออกมาดีมากขนาดไหนกันนะอันนี้เราก็ต้องรอดูกันนะครับกับตัวอนิเมะนะครับอาจจะเป็นซีรีส์ยกระดับได้อะไรก็ตามเนาะโอเคเราพูดถึงโซลิทำ เอ วัน ตามที่ผมพูดไว้ เอ วัน เนี่ยต้องมีผลงานในปีนี้ก็จะมีผลงานเช่นตัวของอ่าตัวของ Solo Leveling เนาะแต่เราพูดถึงผลงานโรแมนติกที่ผ่านมาที่ เอ วัน เคยทำเรียกได้ว่าคุณภาพในหลายๆปีที่ผ่านมานะว่าคุณภาพตลอดนะครับอันนี้ก็ เรื่องศักยภาพ เอ วัน เนี่ย ขึ้นของ เอ วัน อ่ะการทำแนวโรแมนติกค่อนข้างเก่งมากแต่เรื่องอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เรื่องนี้อ่ะเราดูกันว่าเขาจะออกมาดีแค่ไหนเพราะจากเรื่องของเอ่อเรื่องของคอนเซ็ปต์ของเรื่องราวในการดู trailer ต่างก็เรียกได้ว่างานวิชาของมันไม่ใช่เล่นมากก็เลยว่าเป็นอีกเรื่องที่ผมว่าน่าจะมีความน่าสนใจขึ้นหลังจากที่ยังไม่อันในช่วงที่อนิเมะยังไม่ได้ฉายนะครับตามนั้นแหละโอเคตัวตัวผู้กำกับเขียนบทนะครับผู้กำกับคือคิตามุระโซทาโร่นะครับแล้วก็คนเขียนบทนะครับโยโกทานิมาไซโร่นะครับผู้กำกับเมื่อกี้คือผู้กำกับหน้าใหม่ครับโอ้เอาแล้วเนี่ยสิ่งน่าสนใจคนเขียนบทครับมีคนเขียนบทมาเรเวลิกเบลเซบับโปรแกรมสุดซ่าจากวาสุวิทั้งสามภาคฟรีสามภาครีซีโร่สามภาคล่าสุดด้วยนะไอสองเทลฟอร์นะครับผมตอนละเฟสอ่ารุ่นพี่กระต่ายนะครับผมหัวหน้าของผมซื่อสุดเลยครับตามนั้นนี่คือผลงานล่าสุดของเขานะคนเขียนบทไม่ใช่เล่นเลยนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมาแต่ก็ต้องรู้ว่ากลิ่นของการเขียนแนวโรแมนติกเรื่องนี้จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับตามนั้นแหละแล้วก็ซีซั่นหน้าเขียนบทรีซิโร่เนาะโอเคเอาละมาไม่เสียแล้วครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้หวังขนาดนั้นเท่าไหร่เนื่องจากเป็นแนวโรแมนติกนะอาจจะมีความกังวลในใจบ้างอะไรก็ตามนะครับตามนั้นแหละโอเค เอาล่ะก็มา เราพูดถึงสามตอนแรกซีนี้ครับซีนี้เป็นไงบ้างนะครับเราพูดถึงเรื่องย่อนะเรื่องย่อนะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอ่าหนุ่มมัธยมปลายธรรมดาครับได้รู้จักกับแอนนานะครับสาวที่เพิ่งโดนเพื่อนวัยเด็กกระโถมปฏิเสธรักนะครับหลังจากที่เขาได้พบกับรู้จักสาวอื่นที่ผิดหวังเรื่องความรักนะครับผม อ่าอย่างเลมอนนะครับสาวโชว์กีฬาและเคนโดสาวโชว์วรรณกรรม ที่มีคนที่ชอบแต่ไม่กลับบอกรักนะครับผมเรื่องราวชีวิตประจำวันขนมจืดจางกับตัวประกอบกับสาวที่พ่ายแพ้และสึกให้ความรักก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับผมก็เลยราวปานี้ของซีรีส์อ่านางเอกนกนะครับเราเรียกง่ายๆนะทำไมพูดนางเอกนกแล้วมันดูแปลกๆ <laughs> มันดูมันมันดูเหมือนล้อตัวละครสักตัวละครหนึ่งอะตัวละครผมว่าฟ้านี่ลิซิโร่อะนี่นะครับโอเคมาคะแนนใน เอ็ม แอล อันนี้ดี แล้วก็นะครับผมคะแนนใน เอ็ม แอล นะครับได้ว่าเป็นเกณฑ์คะแนนที่ตอนนี้ดีมากๆนะครับนั่นก็คือ แปดจุดหนึ่งแปด ครับโว้ อันนี้ ดี บี ครับก็ไม่ใช่เลยครับ เจ็ดจุดสองสี่ ครับและ Analyst นะครับผมก็ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม่เย็ด เฮีย คือผมอุทานเลยนะ ไม่ใช่เล่นว่ะ โอ้โห สามตอนแรกคะแนนแบบนี้คือไม่ใช่เล่นนะครับก็เราดูกันซีรีส์นี้บ้างโอเคสามตอนแรกซีรีส์นี้เป็นไงบ้างครับซีรีส์นี้มีทั้งหมดสิบสองตอนอีกประมาณเก้าตอนที่เหลือเป็นไงบ้างครับ โว้ โว้ เอาว่ะ คน ผมกลิ่นของ เอ วัน อ่ะแม่งไม่ใช่เล่นเลยเว้ยถึงแม้ผมจะซีซั่นนี้ผมในหลายปีที่มันมาผมจะไว้ใจแนวโรแมนติกเว้ยแต่ถ้าเรื่องโรแมนติกเรื่องไหนทำโดย เอ วัน อ่ะคุณไว้ใจแน่นอนและมันก็ดีจริงด้วย คุณไว้ใจการนำเสนอมันแน่นอนเว้ยและโรแมนติกที่ผ่านมาอ่าซาไอโตของไอเพลงรักสองหัวใจเนาะมีตัวของไอ โรงเรียนวิญญาณเลยสักอย่างที่มันเป็นครูอะแล้วก็มีตัวของคาวิยาสมะเนาะ มีตัวของรักโอโตคุ อ่ะ ก็ดีดีทั้งหมดเลยนี่หว่า <laughs> เออ เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า เอ วัน แม่งพอมีกลิ่นนะมันเป็นยังไงเว้ย เนี่ยแหละครับอย่างที่เห็นกันอะแค่เพลงปิดเลิฟสองพันนี่ทำให้ผมคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วไอ้เหี้ยเลิฟผมเอาเพลงได้ยินเสียงเพลงเลิฟสองพันขึ้นมาที่ผมขนลุกเลยคือแบบไอ้เหี้ยมึงใช้เพลงนี้จริงนี่อาอีบอก็คือแบบโอ้โห คือผมเห็นความใส่ใจของทีมงาน animator ผมจำจริง episode director เลยตามผมผมต้องชมอะไรดีวะถึงแม้ด้านเนื้อเรื่องมันจะไม่มีขนาดนั้นนะเว้ยมันคือเรื่องเรานางเอกล้มที่จะมีความเสนอไว้รักสามเศร้าอ่ะมันคือการเสนอสไตล์เป็นแนวรักสามเศร้าเหมือนเคสยาคารีหรือเคสเรื่องอะไรต่างคือมันไม่ต้องคือเคสของซีรีส์นี้ในเรื่องนางเอกลบคนคิดว่าจะมีแนวปรัชญาพูดแบบเป็นความปรัชญาพูดแบบเป็นความแบบเป็นความคิดเป็นความคิดอะไรต่างไม่มีครับซีรีส์นี้คือแนวโรงเรียน basic basic เพียงแต่ว่าความ basic ของมันแม่งเจ๋ง แม่งน่าสนใจและแม่งทำให้เรารู้สึกดีบรรยากาศมันเป็นซีรีส์เรื่องราวที่เรียบง่ายแต่เราดูแล้วเราอินกับบรรยากาศของมันมันคือซีรีส์ที่ตลกและโรแมนติกได้อย่างลงตัวถึงแม้บทบาทโรแมนติกนำเสนอตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นระดับแบบตัวพระเอกเราเพราะตอนนี้คือมันมีการเปิดเผยตัวละครทั้งสามคนว่าอ่าเรื่องราวทั้งสามคนเป็นไงบ้างเช่นเอ็นนาเลมอนหิวเลยแล้วก็โคโตะหรือจิกะอะไรแบบนี้ก็ เรื่องราวแบบนี้ส่วนเรื่องราวของคาซึเอโกะตอนนี้เป็นเรื่องราวแบบเป็นความเป็นเพื่อนแล้วที่คอยแบบปรึกษาความปรึกษาช่วยแบบเพื่อปลดปล่อยความรักระหว่างสาวๆอ่ะไอ้เช่นแบบเอ็นนาเช่นตอนแรกเอ็นนาก็แบบเอ็นนานี่นะตอนนี้มันโคตรโตโจ๊กเลยแต่เอ็นนาเราเห็นแบบมีเป็นตัวละครที่ปรึกษาจิตใจกับตัวของซีโกะมากที่สุดนะตัวละครเลมอนนี่อาจจะมีความซื่อๆเรื่องความรักนิดนึงอะไรก็ตามเพราะว่า <laughs> ก็นะซื่อจริงนี่อยู่กับพระเอกสองต่อสองแม่งเปลืองตัวคือแบบแม่งซื่อจริงเว้ยหรือเช่นตัวตอนที่สาวเช่นตัวอาจิกะเนี่ยหรือโคโตะเนี่ยก็เป็นคนที่เรียนรู้ความรักและเป็นคนนี้นี้นิดนึงอ่ะพอพูดถึงวีรกรรมความรักต่างๆแม่งพูดสวนกับคาซึกะแม่งโคตรมันเลย <laughs> ตามนั้นเลยคือแบบโอ้แย่ อืมน่าสนใจดีนะครับแต่ต้องรอดูว่าเรื่องราวมันน่ะ จะยังไงกันบ้างนะครับตามนั้นแหละแต่ว่าเราพูดสามตอนแรกการเสนอเรื่องราวทั้งหมดนี่ ผมว่าผมอาจจะพูดได้ไม่เยอะทั้งหมดเพราะจากว่าผมพูดไปปุ๊บนี่เรียบร้อยโดน <laughs> ตามนั้นนะครับแต่ว่าสามตอนแรกเรื่องการเสนอบรรยากาศมันมันแล้วดูซีรีส์หนังโรง เรื่องอันนี้เรื่องแอนิเมชันผมขอชมเลยเลยนะ คือเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราโรแมนติกต้องดูเว้ยเนี่ยผมเลยพูดมาซีซีซั่นเนี่ยเลยเหมือนเนี่ยถ้าคุณได้ฟังคลิปสามตอนแรกอาเรียไปแล้วคุณจะพูดว่ามันมีเออาเรียมันมีปัญหาหนึ่งคือไอ้เรื่องโรแมนติกอ่ะมันดีมันได้เว้ยแต่บรรยากาศของแอนิเมชันอ่ะมันอาจจะไม่ขนาดนั้นแล้วผมพูดว่ามันจะมีอีกหนึ่งเรื่องอ่ะที่มันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับคือตัวของซีรีส์นี้โรแมนติกของมันลงตัวงานแอนิเมชันมันบิวโรแมนติกให้มันออกมาดีด้วย คนเล่นการบิวเรื่องการซาวประกอบต่างๆมิติของซีรีส์นี้คือตอบผ่านกันในโรแมนติกนี่คือหนึ่งในโรแมนติกที่น่าจับตามองเพียงแต่ว่าถ้าหลังจากนี้มันไม่ดีก็ด่ากันนะ <laughs> ตามนั้นคือผมพูดกันเลยเพราะผมแอบกังวลอยู่ไว้โรแมนติกอะแต่ศักยภาพ เอ วัน มันสามารถทำได้แต่เรื่องนี้ต้องรอดูกันงานแอนิเมชันอะไรก็ตามงานนำเสนออะไรต่างมันคือโรแมนติกโลกตัวไปเติดตัวละครเสริมแล้วตอนนี้ก็มีสีสันในการเล่าเรื่องมีมุกตัวละครที่น่าสนใจเช่นแบบ อ่าอะไรนะตายโยที่เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ของชูโรงแล้วก็มีตัวของแบบ อ่าโคนามิที่เป็นอาจารย์ที่แบบว่าในตอนที่สองผมชอบมากโคนามิแบบอาจารย์ที่แบบเห็นสองคนเห็นเห็นตัวของพระเอกกับตัวของใครสักคนหนึ่งอ่ะแม่งไอ้นี่กันอ่ะแล้วแม่งแบบปิดประตูให้เชิญทับต่อ กูชอบอาจารย์ยีว่ะเดี๋ยวนะแล้วก็ไม่ติดตัวละครเสริมที่แบบว่าเป็นตัวละครที่โดนนางเอกโดนนกจากตัวละครนั้นอ่ะมันก็ยังมีส่วนที่น่าสนใจแต่ว่าอ่ะพวกเขาจะเล่าเรื่องราวตรงนี้ไงต่อบ้างเพราะว่ามันจะมีเล่าตัวละครเสริมที่พยายามเล่าแบบมิติความรักอะไรต่างที่ก็ต้องรอดูกันเพราะว่าแล้วตอนนี้คือมิติความรักสองคนนั้นก็จะมีความนกอยู่บ้างหรือมีความที่แบบว่าตอนนี้คือเขายังเปิดเผยอะไรบ้างแต่ผมเชื่อแล้วว่าไอ้เหล่าตัวละครสามคนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีความรักต่อตัวพระเอกอย่างยิ่งแต่ว่าการเสนอเรื่องราวความรักทั้งสามคนจะเป็นไงต่อไปเพราะว่าเอกลักษณ์ทั้งสามคนอ่ะไม่มีเสน่ห์ที่ต่างกันแอนนาพูดไปแล้วสาวลนลนเลมอนที่สาวใสซื่อโคโตะที่สาวเงียบแต่ ฟันเรียมนะคะนั่นแหละแบบนั้นอ่ะคือแบบประมาณนั้นอ่ะแต่แบบเราต้องลองดูว่าเรื่องราวไปไหนเพราะจะเป็นการเกิดเรื่องราวทั้งสามตัวละครแล้วก็มีการเกิดเรื่องราวว่าโตคาชิโอกะเป็นไงบ้างแล้วก็มีความแบบการยิงมุกที่แบบว่าเป็นแมวร้ายอะไรต่างก็แบบว่าเป็นคนแบบแย่งแฟน เอ จี อาร์ คือแบบคำไม่โคตรเจ็บอะบางคำอะ <laughs> ตามนั้นแต่ว่าแบบอันนี้ก็ต้องลองดูกันนะเพราะเนื่องจากเรื่องราวของมันนี้ยังต้องมีการขยายความอีกเยอะไปหมดเลยแต่ว่าโรแมนติกที่มันมีความเล่นง่ายในโรงเรียนแบบนี้นี่คือซีรีส์ที่ผมว่าน่าจะตามองจริงอันนี้ตามนั้นครับไม่ต้องพูดเยอะนี่คือซีรีส์ที่ดีและเป็นหนึ่งและขอบขอบคุณมากที่เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายผมซีซั่นนี้ผมจบยังมีความสุขเว้ยผมจบมีความสุขในการพูดถึงเรื่องนี้มันจะได้แบบจบสวยเรื่องแรกจบเบาๆเรื่องสองเรื่องสุดท้ายจบสวยนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการด้วยนี่แหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมว่าแนวโรแมนติกเนี่ยน่าจะไม่ใช่เล่นแต่เราดูกลิ่นของมันแล้วกันตามนี้โอเค เอาละมาด้านซาวประกอบความแอนิเมชันผมไปแล้วแอนิเมชันมันช่วยมิติของความโรแมนติกซีรีส์นี้มันมีมิติกับเรื่องราวมากขึ้นตามนั้นผมไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันโอเค อ่านักพากย์ครับพากย์ได้ดีหมดทุกตัวละครครับเพลงเปิดเพลงปิดผมไม่ต้องพูดเยอะแล้ว สองพัน อาอีโบโบคือโอ้ยเยอะคนคิดถึงเลยส่วนเพลงเปิดครับก็โบจิโบโลบาโลนะครับก็เพลงเปิดโดยซูโยโลโกครับผมมาเต้ขี้แพ้ ขี้แพ้ ชื่อเพลงแม่งโคตรเสียสีเลยนี่คือโคตรแสเลยคือแบบโคตรเจ็บเลยขี้แพ้ขี้แพ้ เหี้ยเขาแปลไทยแม่งแบบโอ้โห ก็น่าตอนนั้นแต่เพลงดีทั้งคู่เลยอันนี้ผมชอบงานแอนิเมชันมันอ่ะส่วนเรื่องเพลงปิดเนี่ยผมแนะนำให้คุณไปฟังเบื้องหลังคุณไปดูเบื้องหลังนะเบื้องหลังไม่ใช่เล่นนะเออบอกไว้ก่อนนะครับเรื่องนี้นะเริ่มสองพันนะส่วนประกอบเรื่องนี้ดีเหมือนกัน โอเคตามนั้นมาเราสู่คะแนนช่วงสามตอนแรกของซีรีส์นะอ่าแล้วครั้งนี้อ่าแล้วครั้งนี้มีคนนกเยอะไปไหมนะครับที่จริงมันจะมีชื่อชื่อหนึ่งนะชื่อก่อนหน้านี้ก็คือนางเอกนกจะเยอะเกินไปแล้วนะครับก็ตามนั้นอ่ะนางเอกนกซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แนว comedy โรแมนติกกับเรื่องราวที่พระเอกเรานะครับเป็นคนธรรมดาและอยู่ดีก็มาเจอสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อแอนนาเธอโดนปฏิเสธความรักแล้วก็ได้พบรู้จักสาวเออเช่นเอเลมอนแล้วก็โคโตะนะครับผมสาวโจโรวากรรมแล้วก็สาวกีฬามีคนชอบแต่ไม่กล้าบอกรักเรื่องราวชื่อว่าจะมาคนหนึ่งตึกจาวกับสาวที่ไม่ได้แพ้ความรักครับที่ไปแพ้ความรักก็เรื่องราวความโรแมนติกที่นำเสนอที่มันเรียบง่ายมันเรียบง่ายจริงๆแต่การเสนอเรื่องประกอบอย่างมันเป็นซีรีส์ที่ลงตัวและกลายเป็นซีรีส์ที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อนี่คือซีรีส์ที่แนวโรแมนติกในซีซั่นนี้และซีซั่นหลังๆต้องดูครับหลายๆปีที่ผ่านมามีแนวโรแมนติกที่นำเสนอประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วแนวโรแมนติกก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายขนาดนั้นมันอยู่แต่คอนเซ็ปต์ความธรรมดาธรรมดาธรรมดาคุณต้องดูว่าเรื่องนี้มันคืออะไรนี่คือซีรีส์ที่นำเรื่องธรรมดาแต่มันสามารถทำให้ดีได้เพราะมันมิติเรื่องราวตัวละครมิติของงานแอนิเมชันมิติกับส่วนประกอบที่ช่วยซีรีส์นี้มันมีการยกระดับโรแมนติกมากขึ้นเพราะฉะนั้นซีรีส์นี้น่าจับตามองที่สุดในซีซั่นนี้คือแนวโรแมนติกเรื่องนี้ครับตามนั้นโอเคคะแนนสอบตอนแรกซีรีส์นี้ก็ผมให้ที่เจ็ดคะแนนครับไม่ต้องพูดเยอะเลยซีรีส์นี้มันแบบ มันดีจริงคะแนนจะไหนวะโอเคเจ็ดคะแนนครับก็ มันดีแต่เพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องของมันนะมันต้องมีการเกิดมานี้เพราะจากว่าสามตอนแรกมันยังมีการปูมิติของตัวละครเรื่องราวมากขึ้นเฉยๆเพราะตอนนี้คือยังไม่ได้มีบทความรักระหว่างพระเอกกับตัวพวกนี้เฉยๆแต่ว่า service ตอนที่สามไม่ใช่เล่นเลยนะพูดตรง โอ้ มีนางมีนางเอกน้องคนแรกก็จะบึ้มบึ้มซะแล้วแต่ว่าผมพูดตรงแล้วอ่ะผมคุณก็ถามว่าพี่ไอซีนี่พี่อวยใคร โคโตะน่ารักชิบหายเลยถึงแม้เธอจะมีความแบบนะเหมือน <laughs> แต่แต่แบบน่าสนใจดีนะครับเรื่องราววันนี้ก็เราดูกันว่าการเรื่องละครกับความรักสามเศร้าระหว่างนางเอกที่นกกับคนธรรมดาจะเป็นยังไงนะครับเพราะจากเรื่องราวมันก็ต้องมีการขยายความอันนี้แต่ว่าศักยภาพของมันสามตอนแรกมันมาขนาดนี้ก็ต้องรอดูกันว่ามันจะไปได้ขนาดไหนครับตามนั้นโอเคณณครั้งนี้นกเยอะนะครับก็นับว่าผมให้เจ็ดคะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมการรับรองครับถามแนะนำไหม นี่คือแนวโรแมนติกที่น่าสนใจที่สุดในซีซั่นนี้หาดูซะถึงแม้กระแสจะน้อยกว่าอีกเรื่องนึงก็ตามแต่เรื่องนี้คือเรื่องที่ดีที่สุดในแนวโรแมนติกในมุมมองผมตอนนี้ครับตามนั้นโอเคเมโทริอินกับอิสกรุครับผมรัก รักครั้งนี้นกมีคนนกเยอะไปไหมนะครับผมให้เจ็ดเต็มสิบเป็นสามตอนแรกครับโอเคจบแล้วสำหรับการพูดคุยไม่เชื่อสมมติสองสี่กันเลยกับสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะชอบติดตามได้แล้วก็ขอฝากการชมนะครับผมก็จบอย่างเป็นทางการนะครับของ Summer สองพันยี่สิบสี่ขอบคุณมากสำหรับการติดตามกันแล้วตอนนี้ครับพบกันใหม่ซีซั่นหน้าผมเชื่อซีซั่นหน้าเหนื่อยแน่นอนเพราะแต่เรื่องนี้แบบโอ้โห ก็รอดูแล้วกันนะซีซั่นหน้าก็ให้กำลังใจกันด้วยนะซีซั่นแรกผมว่าอันนี้ผมพูดเลยซีซั่นหน้าผมว่าน่าจะเดือดแน่ประมาณสามสิบกว่าเรื่องอ่ะรอดูกัน โอ้ยเต็มเลยแล้วแต่จะเต็มที่ครับแล้วก็จะสู้อย่างสุดความสามารถผมเชื่อว่าจะเป็นคนในใจผมตามนั้นครับขอบคุณมากครับซีซั่นหน้าเจอกันใหม่ครับฝันดีครับกับสาวตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับ